สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมครับตู่ครับวิโรจน์ธัญหารกับ showroom onair ทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้รีวิวกันสั้นๆ กับการขับครั้งแรกครับของ Nissan Navara นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น model year ยี่สิบเอ็ด หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง หรือว่าเราจะเรียกกันเป็น minor change ก็ได้ครับ อายุ เจ็ด ปีของเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะไปลองขับตัวนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษหรือว่าจะบอกว่าเป็น top model ครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท มันมีอะไรเจ๋งๆ หรือมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่นอกจากหน้าตามันตามไปครับ โอเคครับ เราออกซ้าย
ออกซ้ายครับ
นะครับไปครับลองไปชมกันว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม เทอร์โบคู่
ครับ
นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า
ครับ
ผมจำแรงบิดไม่ได้
แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ใช่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบนี่เท่ากันทุกเครื่องเลยครับอย่างนี้
อืม
อ่าจะมีตัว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 
ใช่ไหม
King Cab ครับ
อืม
แต่ King Cab จะเป็นหลอด สี่ร้อยสาม ครับ
สี่ร้อยสามอืม
หกร้อยหกสิบสามแรงม้าครับ
เอ่อร้อยหกสิบสามแรงม้า
ครับผมแต่ตัวนี้ ร้อยเก้าสิบ ร้อยห้าสิบ ครับ
นี่คือเป็นสนามทดสอบ
คือ สิ่งแรกที่เราสัมผัสเลยนะโจ้
ครับพี่
เงียบขึ้น นุ่มนวลขึ้น เงียบขึ้นเพราะเขาใช้กระจกเป็นสองชั้น
สองชั้นในสามบานหน้า
ถูกไหมฮะ เฉพาะสามบานหน้าบานนี้บานนี้
ครับบานหน้าครับ ครับ
บานนี้นะครับแล้วก็ช่วงล่างเขาบอกว่าตัวสี่ประตูเนี่ย เขามีการปรับใหม่ ก็คือในเรื่องของค่า K แล้วก็ตัวโช้คอัพด้วยโช้คอัพเขาบอกเปลี่ยนเลยเฉพาะตัวสี่ประตูใช่ไหม
ครับผม
อ่านั่นคือสิ่งที่เราเจอตอนนี้อ่ะอันนี้อันแรกคือ
เดินเอียงครับ
เนินเอียงครับ
เดี๋ยวเดินหน้านิดนึงครับ
เดินหน้าอีกนิดนะครับ
ครับผมครับพวงมาลัยตรงครับปัด
อืม ครับ
จอดรถหยุดสนิทเปลี่ยนไปที่เกียร์ว่างครับ
อืม เดี๋ยวไปดูว่างครับ
ครับผมบิดเป็นเกียร์ four low ครับ
โฟโล
บิดบิดขวาครับ
บิดขวาครับขวาครับ
กด
กด
อ๋อโอเค
โอเคครับแสดงสถานะพร้อมครับ
อ่าพอปุ๊บ
ปุ๊บแล้วก็หน้าจอมันจะขึ้นที่เราบอก
จอขึ้นครับผม
อืมฮึ
พอมัน four low ปุ๊บมันจะขึ้นอัตโนมัติ
คือ ผมบอกคุณผู้ชมก่อนว่าผมก็มีปัญหาเรื่องสายตายาวนะ <laughs> เพราะฉะนั้นบางครั้งอะไรเล็กๆเนี่ยผมอาจจะมองไม่เห็นคุณผู้ชมบอกเอ้ยมองไม่เห็นเหรอมองไม่เห็นจริงๆ <laughs> อ่ะไปเลยนะครับ
ครับผมพร้อมเป็น
ครับ
ครับผมจะมีเจ้าหน้าที่บอกนะครับ
ครับ
บอกมาครับค่อยๆทับได้ครับ
แตะยอดไหมพี่แตะยอดไหม
เอาเอาให้แตะยอดเลยนะไม่ต้องนะครับ
นี่ นะครับ
อันนี้ก็เป็นเนินเอียง
ผมจะให้ดูมุมนี้ครับว่ามันเอียง
ได้ครับผม
อืม
นี่ ใจจะถึงพื้นอย่างนี้เลยครับ
นะครับ
นะ มาดูว่ารถมันเอียงอยู่ข้างหน้า
นะครับ
ดูพี่อุพี่ตู่ทำไมจะต้องพิงประตูครับ กลัวไหล
ทำไม อ่านะครับ อันนี้ก็เนินเอียงอีก
ครับผมเป็นเอียงโค้งครับ
อันนี้เป็นเอียงและโค้งด้วยอ่า
ครับผม
กล้องก็จะมีบอก
นะครับ อ่า มันจะมีกล้อง
station มีกล้องบอกนะครับล้อหน้าขวาอยู่ที่เส้นสีแดงนะครับ
อ่า อยู่เส้นสีแดงนะครับ
ครับผมถ้าไม่เห็น
อ่า
จะมี
ดูจากนี่เลย
เส้นสมมุติได้ครับ
อืม
มันจะมี marshal บอกไกลครับ
ครับ อ่า อันนี้กรณีถ้าคุณไปคนเดียวเนี่ยมันก็ง่ายเพราะมันมีกล้องนะครับนะคุณเห็นไหม
กล้องเส้น
เขาบอกให้ผมมาสีแดง
ครับ
เราก็จะไปล้อเราก็อยู่ตำแหน่งสีแดงแล้วตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูจากนี่เลย สมมุติเรามาคนเดียวเราไม่เห็นอะไรนะ อ่า แต่อันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่คอยบอกเรานะครับ เราก็ง่ายครับผมนะครับ นะครับ นะครับนี่มันก็ง่ายเลย อ่า นะครับ
ครับผม
นุ่มนวลมาก อันนี้เขาจะลงน้ำลึก
หกสิบเซนติเมตร
หกสิบเซน แต่พอรถเราลงไปแล้วเนี่ย มันก็อาจจะกลายเป็นเจ็ดสิบเซน
โดยประมาณ
อ่า อ่า เพราะฉะนั้น เพราะอันนี้โดยประมาณนะฮะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกมาเสมอคือขับรถออฟโรดเนี่ย เขาไม่ได้ให้เราขับเร็วนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ cross country
ใช่ครับ
<laughs> ต้องเข้าใจ บางคนเข้าใจว่าออฟโรดคือ cross country นะครับ อ่า เพราะฉะนั้น เพราะ เพราะเอาเข้าจริงๆ เราจะไม่รู้อุปสรรคข้างหน้ามันคืออะไร
ครับ
ถูกไหม แต่ข้อดีเดี๋ยวนี้คือมันมีไอ้ตัวเนี้ยช่วย ถ้าเป็นสมัยก่อนมันไม่มีเลยนะ
ใช่ครับ
อ่า นะครับ
ตอนนี้มีเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อให้ขับรถสบายขึ้นง่ายขึ้นครับผม
อ่า มันก็ง่ายขึ้น ใช่ คือที่ขับมาเนี่ยมันเหมือนไม่มีอุปสรรคเลย
ครับ
มันง่ายไปหมดเลย
เอาคลิกมาลงอย่างนี้ได้ไหมพี่
ไม่ได้
ก็พี่บอกไม่มีอุปสรรครถอะไรก็ได้เลยครับ
ไม่ ไม่ ไม่ได้กำลังจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ที่จับความรู้สึกนะ คือพวงมาลัย ที่บอกว่ามีการปรับ rack กระยอย ถึงแม้ว่าจะเป็น rack and pinion เหมือนเดิมนะแต่มันเบาขึ้น
ครับ ควบคุมง่ายขึ้น
ควบคุมง่ายขึ้นใช่ น้องๆพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วอะ
ใช่ครับ
เออ เออ
ใกล้เคียงครับ
ใช่ใช่ แล้วทำไมไม่ทำตั้งแต่แรก
เดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรปรับปรุงเลยครับพี่ทำมาดีก็ต้องทำรุ่นใหม่เลย
อ่า
อันนี้จอดตรงไหนครับ
ขวานะครับผม
ครับ
เปิดปีครับเติมเร่งได้ครับ
ครับ อันนี้เขาต้องการให้เราเห็นว่ากล้องเนี่ยมันช่วยเราใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเขามีกลวยบังเราอยู่ ถ้าเราขับมาเนี่ย เราไม่เห็น
ครับ
อ่า อันนี้ก็คือมาดูที่กล้องนะครับ เดี๋ยวเราพอหน้าเราเชิดเนี่ย เราจะมองไม่เห็น
พี่ก็ก้มเลยครับ
เนี่ย เราก็ดูจากนี่อ่า
อ่ารถรถมุมมันจะไม่เห็นข้างหน้า
เพราะเราจะไม่เห็นคนให้ละ
ใช่ไม่เห็น
นะครับ
อ่า
มุมครับ
เราไม่เห็นมุมแล้วอ่าเราก็จะดูจากนี่แทนนะครับ
ครับ เดินซ้ายครับผม
อ่า นะครับ อ่า เอ๊ะ อันนี้
หยุดก่อนครับ
หยุดก่อนครับอ่า
เปลี่ยน กลับเปลี่ยนเป็น four high ครับเข้าเข้าเกียร์
ต้องเข้าเอ็นไหม
ต้องเข้า N นะ
เข้าเกียร์ว่างครับ
ต้องเข้า
ครับอนาล็อก
คือ จาก four
four low เป็น four high
low เป็น four high เนี่ย ต้องเข้าเกียร์
ครับต้องเข้าเกียร์ครับ
คือพูดง่ายๆทุกครั้งที่คุณปรับเป็น four low อ่ะ ต้องเข้า N
ครับ
แต่ถ้าเป็น four high เลยอ่ะ มันสามารถ shift on the fly ได้เลยความเร็วประมาณเท่าไหร่
ครับ อ่าไม่เกินแปดสิบกิโลเมตร
ไม่เกินแปดสิบ
ครับผม
นะครับ อ่ะ อันนี้เราเป็น four high แล้ว
ครับ
อ่ะผมลืมอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะลองลูดดูนะว่าช่วงล่างมันเป็นไงบ้าง
ได้ครับ ได้เลยครับผมเติมคันเร่งได้ครับ
อ่า
โอ้แต่แรงดีนะพี่
เป็นไง เป็นไง เออ
ข้างหลังก็ไม่ได้กระเทือนนะ
ดีขึ้นเยอะอะ เยอะมาก ไม่ใช่เยอะมา เยอะมาก โอ้โห ถ้าทำมางี้ตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วนะ
โอ้โห
แม่ แม่ ไม่ต้องเหนื่อยถึงวันนี้
มีรุ่นเดิมอยู่ไหมอยากเอามาลอง
เฮ้ย คุณก็ไปลองนี่ โจ้ คุณไปลองขับคาลิเบอร์รูด เพราะว่าคาลิเบอร์เป็นช่วงล่างเดิม อ่า เดี๋ยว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 มีโอกาสเดี๋ยวไปลอง อันนี้ผมก็ขึ้นเป็น four high ได้ หรือว่าต้องเป็น
เดี๋ยวเป็น four low ครับเดี๋ยวเรา
four low อ่า อันนี้เป็นเนินชันมาก ประมาณกี่องศาครับ
โดยประมาณ องศาครับ
สี่สิบกว่าองศา ชันชัน
ไม่ขึ้นได้ไหมผมขอลองดูความสูง
<laughs> อ่า เข้าเกม
ครับผม
มันต้องกดนะ
เดิม
มันต้องกดนะ
ครับผม
อ่า โอเค
โอเคครับ
เข้าละอ่าสัญญาณบอกพร้อมนะครับ
พร้อมครับ ครับ
อ่า
ใช้รอบประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณพันห้าร้อยรอบถึงพันเจ็ดร้อยรอบครับไม่ต้องเติมเยอะครับ
ไม่ต้องเติมเยอะเลย
ครับผม
นะครับ อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้รอบอยู่ประมาณพันห้าฮะ มันเหมือนรถไฟฟ้า เอ้ย รถอะไรนะ รถไฟเหาะโจ้ เหมือนรถไฟเหาะไหม อ่า
นี่ถ้าเกิดเขามี roller หน่อยนะทำเสียงเหมือนเลย
ครับครับ
อืม คือจริงๆตัวเนี้ยเขามี Hill Descent
ใช่ครับมีครับ
Assist หรือว่า Control แล้วแต่ใครจะใช้ชื่อ
ครับผม
แต่ว่าระยะเนินมันสั้นมาก ผมเลยขออนุญาตไม่ใช้คุณผู้ชม แต่จริงๆเขามีให้ ถูกไหม แต่ระยะ
มีครับผม
อ่า
ผมมีครับ
อ่า แต่จริงๆคือ เราอยากจะใช้แต่ว่าพอระยะเนินมันสั้น แล้วก็ประกอบกับล้อเราเนี่ยเปียกน้ำ มันก็อาจจะทำให้สลิป
ครับ ใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ <laughs> เราเลยขอใช้เบรกช่วยปกติแล้วกัน เออ มันดีตรงที่เราเห็นตรงนี้เลยนะ ถ้าเราขับปกติเราก็จะไม่เห็นเลย
ครับได้เห็นฝั่งซ้ายเราเรามองไม่เห็น
อ่าครับ
ฟังคุณผู้ชมก็ดูแล้วกันนะครับว่ามันชันขนาดไหน
ชันไหม
ชันครับไหลด้วยครับ
โอ้โห
เพราะเบรกมันยังเปียกอยู่
โอเคครับ
แล้ว stage ผมหายไปไหนแล้วล่ะ
<laughs> ผมขอเลือกกลับไปเป็น
โอไฮ
โอไฮ
เดี๋ยวหักพวงมาลัยตรง
อ๋อ ครับ
โอเคครับผม เปลี่ยนเข้าเกียร์ว่างกันครับ
อ่า
โอเคครับผม
หลุดละโอเค
ครับ
ครับแล้วอันนี้ก็คือจบละ
จะมี
อ๋อยังมีอีกอ๋อยังมีอีกนะคุณผู้ชม
station ครับครับผม
อันนี้เราอยู่บน Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะ ซึ่งซึ่ง ทุกอย่างยกเว้นอุปกรณ์ตกแต่งนะ ก็เหมือนตัว วี แอล อ่ะ พูดง่ายๆนะครับเตียต่างกันที่ขนาดล้อ
ครับ ครับ
กับยาง
ครับแล้วก็ชุดแต่ง
นะครับ แล้วก็ชุดแต่ง
ครับ ครับผม ดูลองเติมคันเร่งลงได้ครับ
เติมได้นะ
ครับผม
ผมเติมมาแล้ว
อ๋อครับ
อ่าจบแล้วครับ รถไฟเหาะเรา เราต้องจอดต่อท้ายคันนี้
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับพี่เอาเลยครับ
อ๋อ นี่ครับ อ่ะ นะครับ โอเค
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ คุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือสัมผัสแรกนะครับ กับ Nissan Navara สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เป็นตัวพิเศษของเขาสำหรับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ สิ่งที่เราได้สัมผัสก็คือในเรื่องของความนุ่มเงียบอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็พวงมาลัยดีขึ้นครับ แล้วก็ช่วงล่างเซ็ตมาดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสขับยาวๆ คงมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่ติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์กับ showroom onair ครับ